นี่ครับ เมื่อกี้รถเอาเข้าศูนย์ของป้าไพลิน แล้วตรวจเช็คแล้วมันมีปัญหาเซ็นเซอร์ ถ้าจำไม่ผิด DSC อะไรหรือเปล่า รถป้าเขาวิ่งมา 5,000 ไมล์ไม่ถึงหมื่นโลเลย ก็เลยทำให้มีปัญหา เขาก็เลยให้รถมาเป็นรุ่น ให้รถมาใช้งานก่อนเป็นรุ่น GLC ดูครับวิ่งมาแล้ว 18 ไมล์ เรียกว่าออกจากศูนย์มารู้สึกจะวิ่งไป 7 ไมล์อะครับ แล้วก็ไม่มี option อะไรนะครับ ไม่มี Navigator ไม่มีอะไร มีแค่ Radio มีปรับปกติได้
America runs on Dunkin'. Participation may vary. Exclusions apply. Limited time offer.
So we're New Yorkers. We like to talk, sometimes a little loud. But there's one thing no one wants to talk about: hospice.
แล้วก็
Everyone thinks it's just about dying when really it's also about
จริงๆน่าจะปรับไฟได้นะ ใช่ มันต้องปรับไฟได้สิรุ่นนี้ เพราะมันเป็น GLC นะ เป็น 4 wheel drive GLC ตัวสูง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูข้างนอกนะครับ แต่ในรถก็มีทั่วไป มี Cruise Control แน่นอนเยี่ยมีหน้า Home มี Trip มี Assistant
Receiving care and support for their advanced illness at home.
อ๋อ Assistant ดูแค่คันข้างหน้าอย่างเดียว
We are a not-for-profit hospice that lovingly cares for New Yorkers of every background with compassion, dignity,
โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูก่อนนะ ตีที่เอามาเมื่อกี้นะครับ ก็ผมบอกได้เลยว่าช่วงล่างมันขับแล้วมันกระเด้งกระเด้งกว่า GLS เยอะมากเลย เห็นว่าเป็นโช้คลมเหมือนกันหรือเปล่า แต่ยังไม่ได้ดูนะ เพราะว่ารถเพิ่งได้มา แล้วก็รถที่เข้า service พรุ่งนี้ก็ซ่อมเสร็จละฉะนั้นคันนี้ก็คงไม่ได้ทำอะไรมากมายโฉมหน้ามันก็เป็นตัวนี้ ก็น่าจะเป็นปีใหม่ล่าสุดแหละปีนี้แหละเอาละแล้วก็มาดูกล้องหลังกันนะครับ นี่คือสวิตช์มันนะครับ แล้วก็มาดูกล้องหลัง อันนี้มันเป็น Park Assistant อันนี้คือกล้องข้างหลังนะครับ แต่เมื่อกี้ผมลองเล่น Park Assistant ละ ก็เจ๋งดีนะไม่เชื่อนะ ลองได้เลย เดี๋ยวเราจะลองกันนะครับ